สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง ก็ติดตามบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มาดนแล้วล่ะ ตั้งแต่เพิ่นอยู่ฟินแลนด์พู้นล่ะ เบิ่งเด็กน้อยคนนี้เพิ่นขยัน เพิ่นบ่ได้อยู่นำพ่อฝรั่งกับแม่เนาะ เพิ่นออกไปอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ ขี่จักรยานไปขายขวด อยู่ในร้านสะดวกซื้อ กับพาน้องไปย่างเล่นไปหยังจั่งซี้เนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิป ก็เลยคิดว่า โอ้ย เด็กน้อยผู้นี้เพิ่นคือสู้ชีวิตแท้ คือสู้ชีวิตในเมืองนอกนี่ได้ดีแท้หั้นนะ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็อายุยังบ่หลาย อายุประมาณ 17 18 เนาะ ตอนนั้น เบิ่งคลิปนี่ โอ้ ความคิดความอ่าน การเว้าการจานี่ เป็นผู้ใหญ่ในตอนนั้น แต่ทีนี้เพิ่นก็มีโอกาสกลับไทย มาเจอแพรวพราวเนาะ มาอยู่ในเมืองไทย ขึ้นเวทีร้องเพลงแรกๆ เพิ่นก็ร้องเสียงบ่ค่อยดีปานใดดอก ก็เว้าตรงๆ กันเนาะค่ะเนาะ เสียงเพิ่นก็บ่ค่อยดี แต่เพิ่นก็มีความพยายามหั้นนะ เพิ่นจะมีความพยายามว่า เออ กูต้องทำได้ กูต้องเฮ็ดให้ได้จั่งซี้ ก็เลย โอ้ ว่า เป็นเด็กที่แสดงออก มีการแสดงออกที่ดีมาก ต่อไปต่อมาเพิ่นก็ไปเรียนร้องเพลง ได้ขึ้นเวทีกับไปแพรวพราวแสงทองเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นร้องเพลงไอ้หยังก็ โอ้ย มักหลายเพลงนั้น ถึงจะเป็นเพลงคนอื่นเพิ่นเอามาร้อง แต่หั้นเสียงดี เสียงดีมาก เพิ่นร้องเพลงหยังก็ ร้องเพลงหยัง ถ้าน้องนา เอ้ย บ่แม่นเนาะ เว้าผิด <laughs> โทษ ขอโทษ ขออภัย ข้าอ้ายนาไม้น้องนางเอิงเอย หั้นนะ เพลงนี้ โอ้โห ฟังแล้วหั้น เสียงดี เสียงดีมาก เสียงดีขึ้นหลาย ก็ร้องมาตลอดก็ เพิ่นก็พัฒนาเสียงก็ดีขึ้น บัดนี้มาเห็นเพิ่นมาเปิดโตกับแพรวพราวแสงทองว่าเป็นแฟนกัน ก็ดีใจนำหลาย ดีใจ ดีใจอีหลี เพราะว่าก็ชื่นชอบไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วกับแพรวพราวนี่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้มาเบิ่งการเว้าการจาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับการกระทำ แบบว่าเกินโต เป็นเด็กน้อยอายุ 19 แต่การกระทำนี่คือผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบ น้อยมากค่ะที่จะมีเด็กน้อยอายุ 19 ปี สิมีความรับผิดชอบแล้วก็ความคิดความอ่านแบบนี้หั้นนะค่ะ เบิ่งแหน่ ซื้อรถให้พ่อ ซื้อโทรศัพท์ให้น้อง ซื้อโทรศัพท์ให้หลาน แล้วก็เบิ่งยายอีก เท่ากันกับดูแลทั้งหมดเลยหั้นนะจ๊ะ เพิ่นจะก็เลยว่า โอ้ เด็กน้อยคนนี้เก่ง เก่งอีหลี ยอมรับ ยอมรับมาก แล้วบัดนี้มาเจอกับแพรวพราว แพรวพราวก็มีความคิดความอ่านที่ดีของแพรวพราวอยู่แล้ว แพรวพราวนี่เป็นผู้นำในวง มีความคิดความอ่าน เพิ่นสิมาคบกับเด็กน้อยจั่งซี้ เพิ่นต้องเบิ่งอยู่แล้วว่าหั้นความคิดความอ่านของที่เพิ่นคบหั้น คนที่เพิ่นคบหั้นนะค่ะ ว่าสิถึงระดับเพิ่นบ่ ดีแล้วล่ะที่เป็นคู่กัน เพราะว่าสมกันดี อันนี้หั้นเชียร์ค่ะ เชียร์ เพราะว่าหั้นความคิดความอ่านคล้ายๆ กัน คล้ายๆ กันเลย สองคนนี้ กะจั่งใดกะเฮ็ดโตแบบนี้ล่ะดีแล้ว แบบว่าสนุกดี คล้ายๆ แบบว่าบ่ต้องหวานหลายหั้นนะ บ่ต้องหวาน ถึงสิหวานกันอยู่ในหลังไมค์หรือหลังหยังจั่งซี้กะ มันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหั้น เพิ่นเฮ็ดแบบนี้หั้น ดูดีแล้ว แล้วก็เพิ่นชอบเพิ่นการเว้ากันว่า การเว้าการจานำกันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แบบว่าหั้น โอ้ย เบิ่งตอนเพิ่นเปิดตัวนะ เบิ่งสี่รอบห้ารอบ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นำเพิ่น โอ้ย เด็กน้อยสองคนนี้สะดอกว่าสมกันค่ะ สมกัน จั่งใดก็ขออวยพรให้แบบว่าดูแลกันจั่งซี้ไปตลอดเนาะค่ะเนาะ แล้ว คบกันดูแลกัน ก็อยากเห็นค่ะ อยากเห็น อยากเห็นอิหยังก็ จนถึงมื้อสุดท้ายที่ว่า แบบดูแลกันจนถึงแต่งกันจั่งซี้นะ แต่มันก็ยังโดนอยู่ดอกเนาะ กันว่าแต่ง แต่พูดถึงว่า ก็ตอนนี้ก็เบิ่งกันไปก่อน คือว่าหั่นล่ะ แต่ก็ลุ้นค่ะ ลุ้น จั่งใดก็ลุ้น มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาขอเว้าแค่นี้ล่ะ จั่งใดก็เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหั่นตื่นเต้นพร้อม <laughs> ตื่นเต้นนำสองคนนี้ เบิ่งแล้วนี่ โอ้ย เบิ่งคลิปใดนี่ทั้งโห ทั้งยิ้มน้อยยิ้มใน ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ไปนำพร้อม <laughs> จั่งใดก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้บิ๊กกับผู้ใหญ่ เอ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ล่ะ น้องบิ๊กนะ กับแพรวพราว ครองความรักแล้วก็ดูแลกันจั่งซี้ตลอดไปจ้ะ สวัสดีค่ะ